อู้ชอบเวลาที่เธอทำตาเจ้าชู้มันเพิ่มไปร้องข้างในยังไงไม่รู้ Oh baby you're so fine I wanna make you mine แต่เธอยังไม่มีใครฉันขอเสนอตัว
คือแบบมันเป็นเรื่องของแบบทิศทางลมอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ตั้งใจพี่
อากาศมีส่วนไหมอากาศมีส่วนด้วยไหม
อะไรนะครับ
เรื่องอากาศมีส่วนด้วยไหม
อากาศก็มีส่วนแบบช่วงนี้มันร้อนมากพี่ก็อาจจะเวียนหัวอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราไม่แบบระบายความร้อนอย่างเงี้ย จะเป็นลม
ตอนนี้แฟนคลับอาจจะเป็นลมแทน
เออเมื่อกี้แฟนคลับเป็นลมแทนแล้วนะคะ
ครับ
แต่พูดถึงการทำงานเพลงนี้หน่อยค่ะที่มันทุกคนปล่อยออกมาแล้วเป็นยังไงเอ่ย
เพลงเสนอตัวใช่ไหมครับผมก็เป็นซิงเกิลใหม่ของพีเนี่ยแหละครับก็ เป็นการ comeback ในรอบหกเดือนครับผมกับซิงเกิลเสนอตัวก็ได้พี่ไฮครับมาเป็น produce ให้แล้วก็ Executive Producer ก็ยังเป็นพี่เบลเหมือนเดิม
เปิดมาก็คือปังตลอด
ฟังหรือเปล่าไม่รู้ไงเดี๋ยวว่ารอดู feedback จากแฟนๆอยู่
วันเดียวร้องกันได้ขนาดนี้เรียกว่าปังแล้ว
ดีใจครับดีใจมากๆก็ขอให้แบบว่าปังๆขึ้นไปอีกละกันครับ
แอบถามเลยค่ะคอนเซ็ปต์ความเป็นมาเป็นไปอะไรอย่างนี้เล่านิดนึง
ก็คอนเซปต์ของเพลงก็อย่างเพลงเสนอตัวใช่ไหมครับคือตอนแรกทางทีมกับพีเนี่ยต้องการที่จะทำเพลงที่มันมี movement มากขึ้นมีจังหวะมากขึ้นเพราะว่าเราทำเพลงมาหลายๆแบบแล้วในมินิอัลบั้มเนี้ยเพลงนี้คือเพลงที่สี่ครับผมไม่ว่าจะเป็นเอ่อ Fireboy ที่คนได้ยินกันมีลังเลมีเส้นเรื่องเดิมใช่ไหมครับก็จะเป็นเพลงช้าแล้วก็ medium แต่ว่าเรายังขาดเพลงเร็วอยู่ซึ่งก็เลยรู้สึกว่าเออการ comeback รอบเนี้ยเรา comeback กับเพลงที่มันมี beat มีจังหวะมากขึ้นดีกว่าแล้วก็ในคอนเซปต์เสนอตัวก็ ก็คือเหมือนในเนื้อร้องเลยเนี่ยแหละครับผมก็เหมือนแบบว่าเหมือนเราแบบอยากเสนอตัวไปดูแลเขาอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเราแบบไปเจอแบบคนที่เรารักเราก็อยากจะเข้าไปคุยกับเขาครับผม
แต่ที่นอกเหนือจากเรื่องของตัวเพลง เอ็ม วี กับชุดต่างๆ
ก็เป็นชุดง่ายๆเหมือนเดิมเป็นชุดง่ายๆเหมาะกับอากาศประเทศไทยครับผม
อ่า
ก็ก็ได้พี่แนนครับพี่แนนนิสมามาทำ styling ให้ครับผมก็รู้สึกสนุกมากๆแล้วก็เหมือนเป็นเป็นอีก way นึงละกันทุกคนก็อาจจะเห็นพี่แบบว่าแต่งตัวมาหลายๆแบบแล้วอันนี้ก็อาจจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งละกันครับผมแล้วก็ ทุกๆครั้งที่ได้ทำงาน เอ็ม วี แล้วก็ได้ทำงานกับทีมพี่ๆคนใหม่ๆอะไรอย่างนี้ไม่ว่าจะเป็นผู้กำกับพี่เน็ตหรือว่าจะเป็นพี่แนนสไตลิสต์หรือว่าอย่างพี่ไฮที่ก็เพิ่งทำงานด้วยกันครั้งแรกอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเออทุกๆครั้งมันมันให้ความรู้สึกสนุกแล้วก็ให้ความตื่นเต้นมันเหมือนเป็นแบบว่า inspiration ให้เราด้วยให้เรารู้สึกว่าเอ้ยมันยังมีอีกหลายๆมิติเลยในวงการเพลงเนี่ยที่แบบเรายังอยากทำและเรายังอยากลงไปค้นหาด้วยครับ
เหมือนแบบว่าเสนอความขี้เล่นของเรามาก